สวัสดีกันยามเที่ยงครับ นี่เพิ่งกลับมาจากอาจารย์ชูครับผม อ่ะเจบอกว่าอยากไปกินข้าวครับ อยากไปกินก๋วยเตี๋ยว ก็จะพาไปครับ มารับ ไปกินข้าวครับ ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ เดินมาแล้ว เจก็มาทำความสะอาดให้ครูเอนะครับ ที่บ้าน วันนี้เป็นวันที่2ครับ แล้วเราถามก่อนว่าจะไปกินอะไร คนสู้ชีวิต กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเอ้ยร้านผัดไทยแล้วก็ ร้านอาหารตามสั่งด้วยเลย
อ่ะไปเลย โอ้หมูน้ำ
น้ำไม่มีหรอก มันเป็นแบบผัดไทยก็มีอาหารตามสั่งก็มี ไอ้หยองมันไปไหนแล้ว ไปแล้วเหยียบมันเด็กท้องแล้วนะ พี่ตินไปไหน เราเพิ่งกลับมาจากอาจารย์ชูครับ อาจารย์ชูก็ทำงานไม่ได้ฮะ
ได้กี่ทริปวันเนี้ย วันนี้ได้กี่ทริป
2 คลิปเอง
เอา
อาจารย์ชูทำงานไม่ได้ เปิดปะเนาะ ไม่รู้ว่าจะตกจริงหรือเปล่านะครับฝนนู้น มืดแล้ว นอนอยู่นู่นไม่ได้เนาะ แมงวันโคตรเยอะเลย แมงวันอย่างเยอะ อยู่ที่หน้างานจานชูครับทุกคน โอ้ลูกค้าเยอะไหมเนาะ
อร่อยไงร้านเนี้ย ไม่จอดตรงเนี้ย
โอ้ลูกค้าเยอะอยู่ดิ
ไหนร้านไหน
อันนี้แหละ มีอาหารตามสั่งด้วย
เฮ้ยเอ็กซ์ลง
รู้ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะไง
จะกินนี่ละ
คนก็เยอะอยู่เลย
เออไปไหนก็ไปไป
ไม่เองจะกินข้าวใช่ไหม
อืมกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไป
คิวถ้าคิวยาวเป็นชั่วโมงอะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า พี่ตินก็น่าจะไปบาลาเน่นู่นเลยมั้ง ป่า ฝนมืดมาอีกแล้ว มันมีอาหารตามสั่งตรงนี้แต่แพงมากเลยนะ ที่ผมเคยไปซื้อ นิดเดียวเอง80 บาท ว่ากินไม่อิ่ม เฮ้ยไหว ไม่ต้องตกเด้อฝนเอ้ยพอแล้ว ที่ได้ไปทำงาน พี่ตินไปเที่ยวจะได้หยุดจริงไหม ตินไปคุยบอกว่าไปวันไหนเดียว
27
เอาปิด นี่อย่างว่า ปิดอีกไหม วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย มีร้านแต่ร้านปิด อู้น้ำแห้ง
เนี่ย
ถึงแล้ว
แรงว่าช้า ไป
นี่ไป กินข้าว ต้องใช่เหรอ เอาเลย เจ็ด ร้อน ร้อนไหม ฝนมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยตกมาก็ เสร็จดีอะ ตอนนี้เราก็อยู่สายโทร2ครับผม กินก๋วยเตี๋ยว ฝรั่งจ้องไปแล้ว ไม่รู้ตอนบ่ายจะไปไหนเลยน่าจะเลยไม่ได้ทำงานกันเลยจอดนอนตรงนี้ได้จอดนอนอยู่นู่นแมงวันเยอะนอนได้อะ แมงวันเยอะ น้องอาจารย์ชู เพจบ้านกรวดครับอยู่นี่ไม่ได้ไปทำงานแล้วนะ
แกสีข้าวอยู่กิ๊กเรียกแกแกไม่ได้ยิน เลยเดินมาเลยมีหมาแม่ลูกอ่อนเลยกลัวมันกัด
ใคร ยายตา
ตา
โอ้มืดใหม่แล้วเนอะ เนี่ย พายุเข้า วิ่งวันหยุดวันวิ่งวันหยุดวัน นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ